นะครับนี่คือบรรยากาศของการเชียร์ฟุตบอลของอังกฤษนะครับก็คือ วันนี้เป็นรอบ รองชนะเลิศนะครับก็แฟนคลับวันนี้ผมอยู่ที่สนามเวมบลีย์นะครับสเตเดียมนะครับก็เป็นสนามการแข่งขันของฟุตบอลนะครับของประเทศอังกฤษของเรานั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับมีแฟนคลับของอังกฤษนะผมยังไม่เจอแฟนคลับของเดนมาร์กนะครับ นี่โอ้โหเห็นไหม อ่า ผู้คนนะครับตอนนี้ ออกมา เชียร์กันยากมากเลยนะครับเนี่ยครับ อ่า อ่านะครับอันนี้ก็คือรายงานสดเลยนะครับสำหรับสนามเวมบลีย์นะครับก็ผู้คนก็เยอะมากเลยนะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมก็พยายามจะเดินให้ดูไปเรื่อยๆนะครับในรอบๆนะครับอ่ะ มีก็มีอังกฤษนะครับนะ เน้นแฟนบอลเดนมาร์กนะครับนี่ ก็มีเขาควายนะเขากวางนะเดนมาร์กนะครับนี่ ก็ ส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็เป็นอังกฤษเนาะ ผู้คนก็จะเป็น ประเทศอังกฤษเป็นใหญ่นะฮะอ่า เขาว่าปีนี้ก็อาจจะได้แชมป์อ่าของยูโรนะ คาดว่านะขอให้เป็นเช่นนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นก็คงจะมีการเฉลิมฉลองกันค่อนข้างเยอะและค่อนข้างกันมากเลยทีเดียวนะครับผู้คนก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับวันนี้ ประมาณสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็ เดี๋ยวบางช่วงบางตอนของการ ของการที่ผมจะอัปโหลดให้ลงดูเนี่ยอาจจะมีการตัดเสียงออกเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเสียงเพลงเนาะ อาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ อ่าผมอยู่แถวในในสนามนะฮะ ก็พวกเราไม่ได้ มีตั๋วก็คงจะอยู่แถวข้างนอกนะครับเป็นหลักในการเชียร์นะครับก็ ผู้คนก็ เยอะมากนะฮะ ตอนนี้คือเยอะจริงๆนะฮะนี่ อ่ะผมส่องให้ดูบรรยากาศบรรยากาศตอนขณะที่ ยังไม่ได้เริ่มแข่งนะครับก็ตอนนี้ก็ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะฮะ นี่ นี่แฟนบอลชาว อังกฤษทั้งหลายนะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศตรงนี้เลย ทางขึ้นนะฮะ แต่เราคงไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเขา จำกัดอ่าผู้คนนะจำกัด คนที่นั่งชมอยู่ข้างในนะครับโดยส่วนใหญ่พวกเราก็จะอยู่ข้างนอกกันเป็นหลักนะฮะ เห็นไหมครับ อ่า นะฮะนี่คือแฟนแฟนอังกฤษนะฮะนี่ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่สนุกสนานเลยฮะนักข่าวก็ทำทำข่าวค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูส่องดูนักข่าวสำนักไหนเอ่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ ทำข่าวกันค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงของก่อน นี่เห็นไหมที่เขาบอกว่าแฟนคลับของอังกฤษนี่ค่อนข้างที่จะแรงๆนะ ก็ประมาณขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ส่องดูเลย ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะ ผู้คนก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้โหเด็กน้อยเด็กหนุ่มโอ้โหวัยรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาส่องให้ดูแถวนี้ โอ้ ถนนนี่มีเกลื่อนไปด้วยทั้ง ทั้งเอ่อ เดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะแรบแรบ แรบแรบ
Come on! Harry Maguire.
นะครับสำหรับก็ผมก็ครั้งแรกนะครับสำหรับการมา เขาเรียกว่าสำหรับการมาเชียร์ฟุตบอลนะวันนี้ผมไม่เห็นบรรยากาศจริงก็โอ้โหถือว่าแฟนคลับของประเทศอังกฤษเขาค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะก็เชียร์บอลกันอย่างแบบ โอ้โหอุ่นฝาขาฟั่งนะครับ นี่ก็จะมี security นะครับตำรวจต่างๆนะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปอยู่สูงกว่านี้นิดนึงเพื่อดู นะฮะ เห็นไหม เออ เออเห็นไหม คนเยอะมาก นะครับผู้คนก็เยอะจริงๆนะครับอันนี้แค่ว่ายังไม่ได้เข้าสนามนะอันนี้คือคนที่ไม่ได้เข้าสนามนะก็อยู่ข้างนอกกันเป็นหลักนะครับ อ่าเห็นไหมครับแฟนบอล เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ